ช่วงที่4สนับสนุนโดยอีเ e กียห้างเฟอร์นิเจอร์และของแต่งบ้านจากสวีเดนแล้วก็มาถึงช่วงนี้นะเป็นช่วงของวิดีโอโชว์ต้องบอกว่าเจ๋งมากๆเลยถ้าไม่เชื่อนะฮะไปติดตามชมกันเลยครับ a good time

คือการควงกระบองไฟคนที่ควงก็คือคุณยะจากจังหวัดกระบี่เป็นคนที่ส่งวิดีโอโช์นี้มารครับเอาล่ะคณ<ร>ะกรรมการเห็น,นโช,โช์นี้แล้ววิดีโอนี้ที่เห็นเนี่ยเป็นไงฮะจะว่าไปแล้วก็เก่งมากเก่งนะอันนี้เก่งแบบเนี้ยเรียกว่าเก่งป๋าอย่างนี้อย่างนี้เขาเรียกว่าเก่งเก่งอะไรเพราะว่าเคยดูกิจกรรมเปียงยางยิ่งกว่านี้อีกอ่ะเอาแล้วังเนี่ยพอเราชอบเขาก็ไม่ชอบเนี่ยผมรงงกับเขาไม่กไม่อยู่ตรงนี้อ่ะไม่คือถ้าเกิดว่าจะมีอะไรแปลกๆใเออน่าจะ พุ่งขึ้นมาจากใต้ดินแล้วก็มีการหมุนตัวแปดรอบแล้วก็มาหมุนไฟได้อันนี้ป๋ายกไปพราไงเขาคนนี้เนี่ยเป็นแชมป์ระดับโลกเลยนะฮะป่าระดับโลกเ่ะป่ระดับโลกเลยหเปียนยาระดับอะไรก็เปลียนยากระโลกเหมือนกันจะขวางโลกอยู่ไหมฮะนี่จะขวางโลกอยู่ไหมฮะนี่แชมป์นี่แชมป์นะแชมป์เลยเหรอแชมป์ระดับโลกนะฮะป็นไครครับคุณเทพโพ้งามแต่ว่ามีบางส่วนที่เราดูแล้วว่าเขามีความคล่องตัวมากคน่างนี้คนอย่างนี้บอลบอลนี่ย บอนคนอย่างนี้ไหมนะแบบฝึกมาเยอะจริงๆถึงจะได้อย่างนี้แม่เก่งไหมก็ถือว่าใช้ได้นะไม่น่ามีอายุถึงขนาดนี้เนาะไม่ตายว่ร้องสิบแปดสิบเก้าไปแล้วอ่ะคนอย่างผมธรวดาแท่านที่มองเห็นความดีเป็นชั่วคาน้องไม่เห็นความดีโอเคหนูป๋าเป็นคนดีมากหนูมองเห็นโอเคลองดูนะฮะว่าจะถูกใจหรือว่าไม่ถูกใจนะฮะถ้าพร้อมแล้วก็จกไี่เลยฮะ